สวัสดีค่ะ ในวันตรุษจีนนะคะ แต่ละบ้านก็จะเตรียมของไหว้สำหรับเทศกาลตรุษจีนค่ะ อาหารจำนวนมากนะคะที่ถูกตระเตรียมในเทศกาลตรุษจีน ก็หมายถึงความอุดมสมบูรณ์และความร่ำรวยของบ้านค่ะ เม็ดบัว หมายถึงการมีลูกหลานที่เป็นผู้ชายค่ะ เกาลัด หมายถึงเงิน เต้าหู้หมักนะคะที่ทำจากถั่วแห้ง คำก็จะออกเสียงคล้ายเต็มไปด้วยความร่ำรวยและความสุขค่ะ หน่อไม้ เป็นคำอวยพรให้ทุกอย่างเต็มไปด้วยความสุข ปลาทั้งตัว เป็นตัวแทนแห่งการอยู่ร่วมกันและความอุดมสมบูรณ์ค่ะ ไก่ มีความหมายความเจริญก้าวหน้า ซึ่งไก่นั้นจะต้องมีหัว หางและเท้าอยู่นะคะ เพื่อเป็นการแสดงเห็นถึงความสมบูรณ์ค่ะ เส้นหมี่ หมายถึงชีวิตที่ยืนยาว เราจึงไม่ควรตัดเส้นหมี่นะคะ ส้มสีทอง หมายถึงมหามงคล กล้วย หมายถึงกวักโชคลาภ แอปเปิล หมายถึงความสันติสุข สาลี่ โชคลาภ องุ่น ความเพิ่มพูนค่ะ และสับปะรด ขอให้มีโชคมาหา ขนมเข่ง ขนมเทียน ความหมายก็คือความราบรื่นในชีวิต ขนมไข่ ความเจริญเติบโต ขนมถ้วยฟู ขนมสาลี่ ความรุ่งเรือง เฟื่องฟู ซาลาเปาหมั่นโถว ความโชคดีค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นความหมายของอาหารที่เรานำมาไหว้เจ้าค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ